เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ผู้ใดไปเฮ็ดรับประทานได้เด้อค่ะเด้อเฮ็ดกินได้จ้ะ แกงวุ้นเส้น ใส่ปลาดุกแซ่บๆพี่น้อง มีใบโหระพาก็ใส่ใบโหระพา มีอันใบผักอีตูใบนางรักก็ใส่ใบนางรัก นะคะเนาะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ปรุงรสตามใจฉันเลยค่ะโอ้โอ้โอย อุ้ย นี่แหละค่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ยายแดงกินข้าวก่อน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หลังจากปลาดุกเขาซัดเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ ปรุงได้ที่เรียบร้อยแล้ว มาใส่วุ้นเส้นกันเลยค่ะ ใส่ผักไปเลยค่ะ เป็นจังไดคะพี่น้อง หน้าตา แกงวุ้นเส้น ใส่ปลาดุกค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ผู้ใดมักรสชาติแบบใดกะ ปรุงรสตามใจชอบเจ้าของเลยเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะ แกงวุ้นเส้นใส่ปลาดุก สูตรยายแดง ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดบ่ทันเคย โอเคค่ะ ใส่กะทิไปพอประมาณเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยพริกแกงเลยค่ะ แกงวุ้นเส้นใส่ปลาดุก ใส่กะทิใส่ปลาร้านะพี่น้อง เคยกินบ่พวกเจ้า ทางร้อยเอ็ดเขาเจ้าแกงกินดีดีเด้ บ่ได้ยากพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ไฟอ่อนเด้อพี่น้อง เห็นบ่สีสันก็น่ากินแล้วพี่น้อง ผู้ใดมักเฮ็ดปลาดุกเอาไปปลาดุกไปทอดก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดมักทอดก็ได้ หรือว่าสิใส่สดๆก็ได้ เฮ็ดพริกแกงกับกะทิ คั่วจักหน่อยให้มันเข้ากัน สีสัน เห็นบ่พี่น้อง น่ารับประทาน พริกแกงกับกะทิเข้ากันดีแล้วเราเอาปลาลงเลยพี่น้อง ปลาดุกนี่นะพี่น้อง เวลาเราล้างดับคาว เกลือ กับน้ำส้มสายชูนะคะ พอหนังปลามันตึงแล้วนะพี่น้อง เติมด้วยกะทิเลยค่ะ ปลาดุก2 ตัว ยายแดงใส่กะทิ1กล่องเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เติมน้ำลงไปอีกค่ะ หอมแล้วค่ะหอมแล้ว สีสันน่ากินบ่พี่น้อง ตามด้วยน้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่ง ผู้ใดมักก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็ใส่เด้อค่ะเด้อแล้วก็พริกหั่นตะไคร้ เท่านี้ล่ะค่ะ รสดี ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ยายแดงใส่กระบวยหน่อยหนึ่ง ชูรสช้อนชาหนึ่งค่ะ ช้อนชานิดนึง บ่ว่าต้มบ่ว่าแกงหรือว่าผัดหรือว่านี่เราสิเน้นนะคะเนาะเน้นเกลือค่ะ บางที่พริกแกงมันอาจสิเค็มเราก็ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งซะก่อน น้ำปลาร้าค่ะ ปลาร้านี่ยายแดงทำเองเด้อค่ะเด้อ ยายแดงใส่ไปตะพีหนึ่ง ตะพีเคือง สักก่อน เนาะค่ะเนาะ บ่อยแต่เฮาได้ส่ำนี้แล้ว เติมน้ำลงไปพี่น้อง พอประมาณเด้อค่ะเด้อ เฮาก็สิยายแดงก็สิใส่หลายจักหน่อยเพราะว่าเฮาใส่วุ้นเส้น เพื่อวุ้นเส้นมันสิดูดน้ำไปเนาะค่ะเนาะ หลังจากเฮาซัดเสร็จปรุงเรียบร้อยเนาะ ยายแดงก็สิปล่อยให้มันเดือด นี่คือแกงวุ้นเส้น ใส่กะทิใส่ปลาร้า มีวุ้นเส้นมีต้นหอม แต่ผู้ใดมักนะพี่น้องใส่อันน่ะ ที่กิ่งใส่ใบโหระพาหรือว่าผักอีตูเนาะค่ะเนาะ กะอยู่เมืองนอกเขากะใส่ตามมีตามเกิดนะพี่น้อง ใบบักขูดแหน่ ต้นหอมแหน่ อันใบโหระพามันหนีตายฝนมากก็เลยได้มายอดหนึ่งนี่พี่น้องก็จะใส่แล้วก็วุ้นเส้นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้อง สีสันน่ากินบ่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาว เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งกันจ้ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายแดงสิพามาแกงปลาดุกใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ ใส่ปลาร้า ใส่กะทิ ปลาร้านี่เราทำเองเนาะค่ะเนาะ ใส่วุ้นเส้น อันนี้ต้นหอมเนาะค่ะเด้อ ต้นหอม แต่ผู้ใดมีใบโหระพา ใส่ใบโหระพาก็ได้ หรือว่าผักอีตู่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ อยู่ในนี้ อันใบโหระพาก็สิตายแหล่บ่ตายแหล่ มีน้อยๆ นี่ก็เลยเก็บมาพอเป็นวิญญาณเนาะค่ะเนาะ กับใบบักกูดอยู่ในนี้เนาะค่ะเนาะ เครื่องก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง อันนี้พริกแกง เอาขมิ้นใส่ไปน้อยหนึ่ง ตำเพื่อสีสันน้ำสวย น้ำมันสิได้สวยออกมาเนาะค่ะเนาะ ก็มีพริกหั่น มีน้ำตาล มีตะไคร้ แค่นี้ค่ะ โอเค เฮามาลงมือทำกันเลยค่ะ